เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีสิบสามปีสิบสี่ปีนานมาแล้วแหละมันมีนายทุนมาจ้างคนอื่นมาก็มาหาเราเพราะเราเคยไปเห็นแล้วถ้ำลูกเนี่ยมันเป็นรูสองรูคู่กันแต่มีด้านกลางอยู่หน่อยนึงไอ้คนที่ว่านายทุนจ้างมาน่ะคนกรุงเทพแหละเขาว่าเขามีลายแทงลายแทงไอ้ลายแทงเราก็ไม่เห็นแต่ว่าไอ้คนนี้มันมันมันเล่าให้ฟังว่ามันต้องอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นอยู่ตรงหน้าผามันจะมีถ้ำบอกแต่เราเราก็ไปเห็นว่ามันแบบแปลกกงไอ้ที่เขามาเล่าให้เราฟังไอ้รูถ้ำรูนี่นะมันมันกงกับที่เราไปเห็นมาเราก็เลยพาเขาขึ้นไปขุดอยู่เจ็ดแปดวันเหมือนกันไม่เจออะไรเจอก็เศษของก่อนที่เดียวมันมันอยู่บนเพดานของถ้ำมันจะเป็นเหือบๆลงมาเป็นชั้นๆเนี้ยเอามือไปลูบลูบ
ก็คือถ้ำน่ะมีจริงตามแผนที่ระบุ
มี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 
แต่ว่าไม่มีสมบัติ
ไม่มีอะไร
แล้วที่เขามาตามหาเนี่ยเขามาตามหาอะไรบ้างครับ
เขาก็ว่ากับมาตามหาหาล่าทองนี่แหละทองไอ้ที่ว่ากรุงสุโขทัยจะแตกอ่ะเขาเลยเอาของที่ว่าที่อยู่ตามในราชวังในเมืองเก่าเนี่ยคนหนีขึ้นเขาคนหนีพม่ามา
มีพระหกองค์ใช่ไหม
หน้าตักประมาณสามสิบหกนิ้วอ่ะ
เป็นพระทองคำ
เป็นพระทองคำไม่ใช่ทองคำนี่เขาคงไม่คนขึ้นมาไว้อะในลายแทงจะมีหกองค์ไอ้คนที่ว่านายจ้างจ้างมันมาหาเพราะมันเป็นไอ้คนที่ล่าสมบัติประจำไงล่าสมบัติแถวเมืองเก่าเนี่ยมีตรงไหนมันจะขุดหมดอะตรงไหนสงสัยมันขุดหมดนอนขุดกันนี่สิบสองคนนะ
ขึ้นไปบนเขาอ่ะอยู่กี่วันนะ
เออ สิบสองวันกันปะเนาะสิบสองวันเนาะสิบสองคืนนะนอนคุดกันอยู่ข้างถ้ำอีกแปลกๆอีกอีกหน่อยนึงนะไอ้ที่มันเป็นลานหินขึ้นจากรูถ้ำรูน้อยๆขึ้นขึ้นไปตะวันขึ้นประมาณสามสิบเมตรอ่ะมันจะเป็นลานยังก็เทปูนอ่ะย้ำลื่นเลยแล้วก็ไปหน่อยมันจะเป็นยังหุบปวกกันอ่ะมันอยู่ตรงหน้าผาเลยคล้ายๆเขาก้อนหินทุ่มทุ่มปิดปากถ้ำเขาไว้อ่ะแล้วก็เอาคล้ายๆเอาปูนเทเททับอีกอ่ะ
อืม ถ้ำนี่มีลักษณะเป็นยังไงครับ
เป็นรูกลมข้างในจะเป็นห้องโถงสี่ห้องมีรอยสกัดอยู่ด้วยรอยสกัดยังเห็นอยู่ฝีมือมนุษย์เรานี่แหละ
เอาไว้รบภัยสงคราม
ก็ก็งั้นแหละนะอาจจะเป็นพระขึ้นไปอยู่เพราะบนเขานี่คนอยู่ทั่วหมดเลยนะไปชามแตกมีอะไรมีเลยไปฝังงูน้อยทั้งแม่ย่าอยู่เขาเคยได้ขันเงินขันหน้าขันอะไรนะตามที่ว่าเป็นบุเป็นอะไรเงี้ยที่ว่าคนตะกอนกับเขาใส่ได้อะใส่ให้พ้นน้ำขึ้นไปหน่อยอะ สมัยก่อนในน้ำมันดมสมบูรณ์หมดเขาก็อยู่ตามเลี้ยงเขาเพื่อว่าเห็นสงครามเห็นพวกพม่าอะไรมาเงี้ยสงสัยอยู่พื้นก็ขุดพื้นลงไปเป็นบวกก็ไม่มีคิดว่าอยู่ชั้นบนไงแต่มันหาไม่เจอไปที่มันหาไม่เจอถึงไปเมื่อปีแล้วเนี่ยไปกับพระเล็กเนี่ยก็คนสุโขทัยคนนึง
อืม ไม่เจออะไรเลย
เจอจะรู้ถ้ำแต่อีลานนี่ที่เราเราสงสัยเขาตะเกียบไว้ไม่มี ถ้าออกไปแล้วมันก็ต้องเป็นถ้ำกวงไอ้ตรงนั้นถ้าเราสงสัยก็สงสัยไอ้ตรงไอ้ที่ว่าเป็นเชิงเทียนอยู่บนแล้วก็เป็นรูอยู่ข้างล่างแต่เขาเอาหินไปกบกบแล้วก็ยาปูนเราสงสัยอยู่ตรงนี้แต่ไปหาไม่เจอก็แค่สิบเมตรแค่นั้นแหละสิบเมตรสิบห้าเมตรเนี่ยอย่างนี้ยังคลองเนี่ยเนี่ยหาไม่เจอเราขึ้นไปจากรูถ้ำนะมันจะเป็นก้อนหินใหญ่เดินขึ้นไปได้ไปก็ไปเจอลานปูนเลย เจอลานปูนเลยข้างบนก็มันจะเป็นหน้าผา หน้าผาที่เมื่อมาก็ขีดเทียนก็ไปติดตั้มหน้าผาข้างล่างก็ยัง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 คล้ายๆว่า เขาจะเอาพระตั้งเขาไว้
อืม
บูชา
อืม
แล้วก็จุดเทียนเทียนทั้งติดอยู่ตั้งไม่ผนัง
โอเคสรุปแล้วไม่เจออะไรเนาะ
ไม่เจออะไร
อ่า
มันเล่าว่ามันฝันเห็น
อืม
ตรงนี้แหละเนี่ย
ครับ
ตรง ข้างคลองแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
มันฝันเห็นพวก มีติดธาตุกระโคนอยู่ในนั้นมีพระมีอะไรทองคำเยอะเลย
อ๋อ อืม
ที่เขาฝังเขาเก็บไว้ปากเรือตะมนอ่ะ ตอนทางเราข้ามตรงนี้เลยเนี่ย ข้ามของของมันไม่เยอะแยะเงี้ย มาพังเมื่อปีสองปีนี่แล้วเนี่ยปีเนี่ยพังเยอะเลย
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีมุ่นแล้ว มุ่นแปลว่าอะไร
มุดไง
เหรอ